แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมเราต้องย่อยข้อมูลออกมาเป็นภาพด้วย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พูดอย่างเดียวจูงใจผู้ฟังได้มาก 50% แต่ถ้ามีทั้งภาพทั้งพูดด้วยเนี่ยจูงใจผู้ฟังได้มากถึง 67% คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าข้อมูลที่เป็นภาพเนี่ยจะสามารถสื่อสารได้ดีกว่าข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือถึง 323% ยิ่งถ้าเป็นภาพสีนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่านได้มากถึง 80% ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าข้อมูลที่เป็นภาพจะสามารถเข้าสู่สมองเนี่ยได้เร็วกว่าข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือถึง 60,000 เท่า นั่นทำให้ธุรกิจที่มีการใช้อินโฟกราฟิกหรือว่าข้อมูลที่สื่อสารด้วยภาพเนี่ยเติบโตเร็วกว่าธุรกิจที่ไม่ทำอินโฟกราฟิกเนี่ย ถึง 12%